สวัสดีครับวันนี้กลับมาอยู่กับ Microsoft Excel เช่นเคยนะครับ สำหรับเทคนิคในวันนี้ครับเป็นการจัดเรียงข้อมูล แบบกำหนดเองนะครับหมายถึงอย่างไรนะครับหมายถึงว่าโดยปกติเนี่ยเราอาจจะเคยเรียงข้อมูลนะครับจากรหัสน้อยไปมากหรือจากชื่อนะครับจากกอไก่ไปฮอนกฮูก A ถึง Z นะครับ ในวันนี้เนี่ยเราจะมากำหนดที่มันแตกต่างไปจากนั้นนะครับโดยเราจะลองเรียงลำดับนะครับจาก กลุ่มงานก่อนนะครับโดยเราจะให้กลุ่มงานบริหารทั่วไปขึ้นมาก่อนตามด้วยวิชาการและกิจการนักเรียนนะครับ เสร็จแล้วถ้าหากว่าอยู่ในกลุ่มงานเดียวกันเนี่ย ให้ไปเปรียบเทียบเพื่อเรียงลำดับในเรื่องของตำแหน่ง โดยให้คนที่มีตำแหน่งเป็นหัวหน้างานขึ้นมาก่อน นะครับทีนี้เนี่ยเราจะทำกันอย่างไรนะครับมาดูกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นครับผมขออนุญาตทำข้อมูลตรงนี้ครับให้เป็นลักษณะของตารางก่อนนะครับ อ่ะคลิกไปที่เซลล์ใดก็ได้นะครับในชุดข้อมูลตรงนี้แล้วกด Ctrl A A and Mode นะครับหรือ A Alpha นั่นเอง จากนั้นนะครับให้ไปที่เมนูแทรก เลือกตาราง ติ๊กถูกครับตารางของฉันมีส่วนหัวของตารางนั่นหมายความว่าเนี่ยครับหัวคอลัมน์เรามีชื่อนะครับรหัสชื่อนามสกุลตำแหน่งกลุ่มงานนี่คือหัวของตารางเรากดตกลงไปเลย เสร็จแล้วครับทีนี้เราจะมาเริ่มการ ตั้งค่าเงื่อนไขนะครับการ จัดเรียงข้อมูลที่เราได้พูดไปเมื่อกี้กันนะครับ ผมคลิกที่ตารางเหมือนเดิมครับกด Ctrl A Alpha นะครับ ทีนี้ครับเรามาที่เมนูนะครับอยู่ในหน้าแรกนะครับ ขวาสุดการแก้ไขเลือกไปที่เรียงลำดับและกรองนะครับ เราจะพบกับการเรียงลำดับจากกอไก่ถึงฮอนกฮูกฮอนกฮูกถึงกอไก่ A ถึง Z Z ถึง A นะครับแต่เราจะไม่ใช้กันในวันนี้นะครับเราจะใช้เป็นเมนู เรียงลำดับแบบกำหนดเองคลิกเข้าไปเลยนะครับ เราจะเพิ่มลำดับแรกนะครับ การเรียงลำดับตรงนี้ครับให้ลำดับตามความสำคัญหรือตามสิ่งที่เราต้องการจะเรียง จากลำดับแรกไปก่อนนะครับเช่นเมื่อกี้ผมบอกว่าจะเรียงจากกลุ่มงานไปก่อนนะครับ ผมก็เลือกคอลัมน์กลุ่มงานนะครับเรียงลำดับตามค่าเซลล์ที่มีค่าเป็นรายการแบบกำหนดเองตรงนี้นะครับปึ๊บ ทีนี้ครับมันก็จะขึ้นมานะครับแบบนี้ ซึ่งผมเนี่ยเคยใส่เวลาก็คือบริหารทั่วไปวิชาการกิจการนักเรียนนะครับ ผมขออนุญาตลบก่อนแล้วทำใหม่นะครับ เมื่อขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยเราสามารถพิมพ์ไปได้เลยนะครับ โดยสิ่งที่พิมพ์จะเป็นสิ่งที่ต้องเรียงลำดับตามที่เราอยากจะให้มันเรียงนะครับเช่นผมบอกว่าบริหาร ทั่วไป กด enter ครับเพื่อขึ้น รายการใหม่นะครับ ตามด้วยวิชาการ ตามด้วยกิจการนักเรียน นะครับ แบบนี้นะครับการพิมพ์ตรงนี้นะครับจะสังเกตว่าเมื่อกี้ผมลบแล้วก็พิมพ์ใหม่เพราะอะไรครับเพราะว่าเราจะต้องชัวร์ว่าพิมพ์ให้ถูกต้องตรงกับข้อมูลในตารางนะครับ เนื่องจากจะเป็นการตรวจสอบเงื่อนไขตรงนี้ถ้าหากเกินไปตัวหนึ่งหรือหายไปตัวหนึ่งเนี่ยจะถือว่าไม่ใช่ไม่ตรงเงื่อนไขการจัดเรียงของเราอาจมีปัญหาได้นะครับอ่ะเมื่อเรียงลำดับตรงนี้เสร็จละกดตกลงปึ๊บ มาแล้วนะครับ ต่อมาครับเราเรียงกลุ่มงานเรียบร้อยแล้ว ต้องบริหารก่อนวิชาการแล้วก็กิจการนักเรียน ต่อมาผมเพิ่มระดับครับปึ๊บมันจะขึ้นว่าแล้วตามด้วย ตามด้วยอะไรครับ ถ้าอยู่ในฝ่ายเดียวกันให้เอาหัวหน้าขึ้นมาก่อน ฉะนั้นผมเลือกตำแหน่งนะครับ เรียงลำดับเป็นค่าเซลล์เหมือนเดิมครับ ก็คือค่าที่อยู่ในเซลล์นั้นๆ รายการแบบกำหนดเองนะครับ ผมก็จะใช้คำว่าหัวหน้างานและสมาชิกทีมแบบนี้นะครับ ผมลบเช่นเคยเพราะว่ามีอยู่แล้วจะได้ทำให้เห็นภาพนะครับ หัวหน้างานนะครับ อย่าลืมนะครับต้องพิมพ์ให้ตรงนะครับ ให้ถูกต้องกับข้อมูลในตารางห้ามผิดห้ามตกนะครับ ขึ้นรายการใหม่ให้กด enter นะครับ สมาชิกทีมอ่ะนี่นะครับ การเรียงลำดับพิมพ์อะไรก่อนหลังก็คือตามลำดับความสำคัญที่เราอยากจะให้มันเรียงนะครับ เราอยากให้หัวหน้ามาก่อนตามด้วยสมาชิกทีมแบบนี้นะครับ ตกลง เสร็จแล้วนะครับ กดตกลง เรียบร้อยครับ เรามาดูความสำคัญลำดับแรกที่เราได้ใส่เงื่อนไขไปก่อนนะครับ เราบอกกลุ่มงานบริหารวิชาการกิจการนักเรียนโอเคถูกต้องนะครับ จากนั้นถ้ามันเหมือนกันให้เราดูอะไรครับ ดูตำแหน่ง Excel ก็จะไปดูว่า ถ้าบริหารเหมือนกันเนี่ย ให้เอาหัวหน้าขึ้นมาก่อน ในทุกๆฝ่ายครับ วิชาการก็เช่นกันเหมือนกันทั้งสามคนนะแต่เอาหัวหน้าขึ้นมาก่อน ก็จะเรียงลำดับตามที่เราตั้งเอาไว้นะครับ ว่าเรียงกลุ่มงานเสร็จแล้ว ถ้ากลุ่มงานเหมือนกันก็ไปเรียงอะไรต่อนะครับ ซึ่งสามารถทำได้มากกว่าสองลำดับนะครับ อาจจะเสร็จแล้วก็ถ้าหากว่าเป็นหัวหน้าเหมือนกันหัวหน้ามากกว่าหนึ่งคนนะฮะก็ให้เรียงจากรหัสต่อก็ได้นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ การจัดเรียงแบบมีเงื่อนไขหรือการจัดเรียงแบบกำหนดเองนั่นเองนะครับ ใน Microsoft Excel ครับหวังว่าจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในหลากหลายวัตถุประสงค์นะครับยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของการจัดเรียงนะครับ ผลการเรียนตามเกรดตามคะแนนนะครับก็สามารถทำได้เช่นกัน ถ้ามีคะแนนที่เท่ากันก็อาจจะไปดูอย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ต่างๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ